สวัสดีครับผมตะหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับผมมารายงานตัวอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่ท้องไร่ท้องนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปซ้ายนะครับผม เนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดเด้อนะครับผม มีของมารีวิวอีกแล้วนะครับไม่ใช่งานเรซินนะครับนี่น่าจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับที่ เขียนหลอกขนส่งเอาไว้นะครับผมเนาะห้ามโยนงานเรซินนะครับแต่ไม่ใช่เรซินนะข้างในไม่รู้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลย นะ แกะกันเลยครับผมแน่นหนาถาวรโอ้โหแพ็คมาอย่าง ดีอย่างมโหฬารเลยนะจ๊ะ bubble อย่างดี มา แกะกันเลย ครับ แกะกันเลยมีกล่องด้านในอีกนะครับ ผมจะโดนหลอกหรือเปล่าเนาะ มา แกะกันแกะกัน นี่จะรีวิวของบ่อยหน่อยนะครับมา เห็นแล้ว โหแพ็คมาอย่างดีเลยนะ มันคืออะไรเอ่ยนะครับมันคือเรซินหรือเปล่านะ แต่แทนเปิดแล้วนะครับโอ้โหมันคือแบตเตอรี่นั่นเองนะจ๊ะ สั่งมาอีกแล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับ LiFePO4 แบตลิเธียมนะครับแบตตัวสี เขียวอ่อนๆนะ ไม่ใช่อีกเนาะ แกะฝั่งไหนว่าฝั่งข้างบนนี่ว่าฝั่งข้าง อันนี้คือผมไม่ได้อะไรจากทางร้านเขานะ ผมซื้อมาด้วยเงินของผมเองนะครับ ถ้าของท่านไม่ดีแล้วจะให้บอกว่าผมดีเนี่ยของท่านดีเนี่ยผมทำไม่ได้นะ บอกก่อนนะครับ ก็ทุกคนนะครับคนที่ซื้อเนาะคนที่ซื้อเขาก็หวังว่าเขาอยากจะใช้ของแบบนานๆเนาะไม่ใช่ว่า ซื้อมาแล้วก็เสียประมาณนี้มันก็ไม่มีใครอยากซื้อ โอ้โหแพ็คมาอย่างดีเลย นี่นะครับ นี่ สี่ก้อน นี่นะครับสี่ก้อนเลย แพ็คมาดีมากนะครับชื่นชม ร้านเลยนะครับผมสั่งมา ของเดิมผมมีอยู่8ก้อนนะเป็น24โวลต์นะครับผมเนาะจะสั่งมาอีก8ก้อนนะครับ แล้วผมก็จะเอามารวมกันเป็น48โวลต์นะเพื่อ นะครับเพื่อเป็นตัว backup ไม่ backup สิ เพื่อจะต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์ ตัวซันดีผมนะ 6,200 วัตต์นะครับ มา สภาพแบตเตอรี่มีท้องป่องไหม ก็มีป่องอยู่นิดหน่อยนะครับนี่นะครับ ร้านที่ซื้อมา2ร้านก็โอเคนะ ก็ไม่ป่องเท่าไหร่นะมาร้านนี้ ก็มีป่องอยู่นิดๆนะแต่พอรับได้นะครับเป็นแบตมือสองนะต้องเข้าใจนะครับ อันนี้ก็ท้องนิดๆนะ ก้อนที่สอง ดูก้อนที่3ครับก้อนที่3ก้อนนี้ดูดีหน่อยนะครับก็มีป่องๆอยู่นิดๆนะครับนี่ นะครับ นะครับบางคนเขาก็น่าจะตั้งคำถามว่าทำไมผมไม่เล่นแบตลิเธียม NMC นะครับ ผมบอกเลยงบยังไม่ถึง <laughs> งบผมถึงประมาณนี้นะ แล้วผมซื้อมา 2-3 รอบแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมันก็ใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะ เก็บไฟไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะไม่เยอะกับแบต NMC เนาะ ก้อนที่4ครับ ก้อนที่4ก็โอเคนะไม่ป่องมากนะครับพอดีเลยนะ แบตล็อตนี้ก็โอเคเลยนะครับผมแบตล็อตนี้ ไม่ป่องเท่าไหร่นะครับผม ถ้า2ล็อตนั้นก็มีป่องๆอยู่นิดๆนะแต่นี่ก็ป่องๆอยู่นิดๆนะท้องป่องอยู่ นะครับ นี่ ครับแนบสนิทกันดีอยู่นะครับผม เขาบอกว่าจะแถมตัว อะไรนะ แถมตัว มี busbar มาด้วยเกือบแล้วนี่ busbar นี่นะจ๊ะ นี่คือ busbar มาเดี๋ยวมาวัดกันดีกว่านะว่า แต่ละก้อนแต่ละก้อนนะครับว่ามันจะแรงดันมันจะเท่าไหร่นะมันจะเท่ากันทุกก้อนไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะวัดแรงดันนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อมาวัด ความกว้างความยาวนะครับความหนาเนาะ เดี๋ยววัดความหนาก่อนนะมันหนาเท่าไหร่นะครับเป็นนิ้วหรือเปล่าเป็นเซนแล้วกันนะ หนาอยู่ประมาณสัก3สูงเท่าไหร่เดี๋ยววัดความสูงให้ดูก่อนนะ ว่ามันสูงเท่าไหร่นะ สูงประมาณสัก16 16.5 16.5 ประมาณนี้นะครับ 16.5 เซนนะ 16.5 ยาวเท่าไหร่ ยาว นี่นะครับ ยาวอยู่ 25.5 นะครับ 25.5 นะครับ 25.5 นะ นี่นะครับ 25.5 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูสูงอีกรอบหนึ่งเนาะสูง 16.5 นี่นะครับ 16.5 16.5 16.5 เซนนะครับ โอเคนะ แบตก็หนักอยู่นะครับน่าจะประมาณสัก 7-8 โลก็น่าจะได้นะ อ่ะมาวัดแรงดันกันดูนะครับ แต่ละก้อนนะมันจะเท่ากันไหมมัน balance มาหรือเปล่านะครับแบตก่อนที่เราจะประกอบนะครับ มันต้องวัดแรงดันดูก่อนนะครับ มันต้อง เท่ากันหรือใกล้เคียงกันทุกก้อนนะครับ ผมถ้าเกิดว่าก้อนใดก้อนหนึ่งโวลต์มันตกเนี่ยเราต้อง ทำการ balance ก่อนให้มันเท่ากันก่อนทุกก้อนนะครับ หรือไม่ ถ้า ชัวร์นะครับ เราลอง balance แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณวัน 2 วันนะ ถ้าก้อนใดก้อนหนึ่งโวลต์มันตกนะครับ แสดงว่าก้อนนั้นมีปัญหานะครับ มา ก้อนแรก 3.2 นะครับ 3.2 นี่นะก้อนแรกนะ 3.2 นะครับ ก้อนที่2 3.2 นะครับ เราไม่ต้องดูข้างหลัง นะเราแค่ดูแค่ 3.2 ก็พอนะครับ เลขข้างหลังก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะ ข้อที่ 3 3.2 นะครับ ที่ 4 3.53 นะครับ รู้สึกว่าก้อน 1 กับก้อนที่ 4 นี่จะ เยอะอยู่นะ นี่ครับ 3.5253 นี่เท่ากันกับก้อนนี้ 3.253 นะครับ แต่ 2 ก้อนนี้นะครับ แต่ก็มันไม่เป็นผลนะครับ มันก็ได้อยู่ 3.2 นะครับนี่ นี่ก็ได้อยู่นะครับ 3.08 3.209 นี่ครับ 3.203 04 ครับก็ใกล้เคียงกันเกือบทุกก้อนนะครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆสนใจนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมเนาะเพราะว่า แบต ประเภทนี้นะครับ ผมก็มีอยู่นะ มีอยู่ 8 ก้อนนะครับ เดี๋ยวจะสั่งมาอีก 8 ก้อนเป็นล็อตเป็นล็อตนะครับ แล้วก็ จะมาประกอบนะครับ เพื่อเอาไปใช้กับอินเวอร์เตอร์นะ อินเวอร์เตอร์ 48 โวลต์ผมนะครับ ที่ซื้อมาใหม่นะ ตัวซันดีนะครับ 6,200 วัตต์นะ อ่ะคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะซื้อแบตนะ ก็ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะ ถ้าเกิดว่าเรางบไม่เยอะนะ ชุดนี้ผมซื้อมาราคาประมาณ 3,200 บาทนะ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ตกมันตกก็ละ 700 กว่าบาทนะครับผมเนาะบางคนเขาก็ว่าเอ้าทำไมไม่ไปเล่นแบต nmc เลยจะได้จบนะครับผมเนาะอันนั้นผมจะเล่นอยู่นะ แต่ว่าอยากจะลองไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันอยู่ที่งบประมาณด้วยนะครับ ผมมีงบประมาณแค่นี้นะครับ ผมก็ต้องหาอะไรที่มันพอกับงบประมาณผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ